ครับต่อไปครับมาดู Proxy ARP นะครับ Proxy ARP คืออะไร Proxy ARP นะครับเกิดขึ้นเมื่อมีคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเนี่ยตอบรับการร้องขอ ARP request นะครับในนามของเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆนะครับจริงๆแล้ว Proxy ARP ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ผิดปกตินะครับแต่เกิดขึ้นจุดประสงค์คือเพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์สองเครื่องที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมาสามารถสื่อสารได้สามารถสื่อสารติดต่อกันได้ คำคำถามที่บอกว่าเครื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเชื่อมต่อกันเนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับก็หมายความว่าเวลาที่มีการประกาศ นะครับประกาศนะครับออกไป ที่เป็นลักษณะเป็น broadcast ซึ่งปกติแล้วนะครับถ้าคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยอยู่เครือข่ายฝั่งตรงข้ามกันเวลาประกาศ broadcast ออกไปเราเตอร์จะไม่ยอมให้ผ่าน ก็หมายความว่าการประกาศ broadcast นั้นจะทำได้เฉพาะอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน ดังนั้นคอมพิวเตอร์อยู่ที่อยู่ในเครือข่ายเดียวกันเวลาที่เขาประกาศ broad broadcast เข้าหากัน นะครับประกาศ broad broadcast เพื่อถามหาเพื่อถามหา MAC address ซึ่งกันและกันสามารถทำได้เฉพาะในวงแลนเดียวกัน ถ้าอยู่คนละวงแลนนั้นจะลำบากจะลำบากนะครับเหตุผลที่สองก็คือนะครับในกรณีที่มีการ config subnet mask ผิดพลาดหรือมีปัญหากันนะครับก็จะทำให้นะครับก็ไม่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้เกิดความเข้าใจผิดนะครับทำให้การติดต่อสื่อสารนั้นนะครับนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ครับก็แน่นอนนะครับที่ว่าเมื่อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับได้คุยกับเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นๆบนเครือข่ายเดียวกันเป้าหมายที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ของ ARP request ก็คือ ไอ พี address ของเครื่องคอมพิวเตอร์อื่นแปลว่าอะไรก็แปลว่าเวลาที่เครื่อง A ต้องการติดต่อกับเครื่อง B ในเครือข่ายเดียวกันเครื่อง A จะใช้ ไอ พี address ประกาศเข้าไปในเครือข่ายแล้วขอทราบ MAC address ของเครื่อง B นั่นแหละครับ แต่ถ้าหากว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการคุยกันนั้นเนี่ยอยู่บนเครือข่ายที่แตกต่างกัน นะครับดังนั้นนะครับคอมพิวเตอร์เครื่อง A สมมุติว่าเครื่อง B เนี่ยอยู่คนละเครือข่ายกับเครื่อง A เครื่อง B อยู่คนละเครือข่ายกับเครื่อง A งั้นเวลาที่เครื่อง A นะครับเนี่ยประกาศออกไป นะครับประกาศนะครับออกไปเพื่อถามหา MAC address ของของเครื่อง B เนี่ยเครื่อง A เขาจะประกาศไปที่ไหนคำตอบก็คือจะมีการส่ง ARP request ประกาศออกไปที่นะครับ ไอ พี address ของ default gateway ซึ่งก็คือ router นั่นเอง นะครับงั้นสิ่งที่บ่งบอกว่า ไอ พี address นะครับที่จะติดต่ออยู่ด้วยกันนั้นนะครับอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหรือว่าอยู่เครือข่ายต่างกันก็คือ subnet mask งั้นนะครับสมมุติเครื่อง A ต้องการติดต่อกับเครื่อง B เขาจะดู subnet mask ของเครื่อง B ที่จะที่ต้องการติดต่อด้วย subnet mask จะเป็นตัวบอกว่าอยู่ในเครือข่ายเดียวกันหรือว่าอยู่ในเครือข่ายแตกต่างกัน นะครับแล้วนะครับถ้ารู้ว่าอยู่เครือข่ายแตกต่างกันมันก็จะมีการส่งนะครับส่ง ARP request เนี่ยไปที่เราเตอร์ก็คือ default gateway ของมัน ครับ จากในภาพนี้นะครับเรามาดูกัน สมมุติว่า host A นะครับ host A ถูก set I P address เป็น สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ subnet mask นะครับก็จะเป็น สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้าจุดศูนย์ ครับหรือ slash ยี่สิบสี่ ครับแล้วก็ส่วน host A นะครับก็จะพิจารณาว่า I P address ใด I P address ใดที่อยู่ในพิกัด range นะครับ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสองห้าห้า ถือว่าเป็นเครือข่ายเดียวกัน ส่วนนะครับ host B host B นะครับก็ได้ได้มีการจัดตั้ง I P address เป็น สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดยี่สิบสอง นะครับและถูกตั้งค่า subnet mask เป็น สอง ห้า ห้า จุด สอง ห้า ห้า จุด ศูนย์ จุด ศูนย์ หรือ slash สิบหก ครับซึ่งเป็นความผิดพลาด เกิดความผิดพลาดขึ้น เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว host B จะถือว่า I P address ใดก็ตามที่อยู่ในพิกัดหรือ range สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ ถึง สิบจุดศูนย์จุดสองห้าห้าจุดสองห้าห้า เป็นเครือข่ายเดียวกับมันนะครับเอาละทีนี้เราสมมุติว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งสองนี้เนี่ยนะครับพยายามจะสื่อสารถึงคอมพิวเตอร์นะครับ host D ครับ host D ซึ่งอยู่บนเครือข่ายที่แตกต่างกัน แล้วก็มี address เป็น สิบจุดศูนย์จุดสี่จุดสี่สี่ ครับทีนี้เมื่อ host A เนี่ยพยายามจะติดต่อกับ สิบจุดศูนย์จุดสี่จุดสี่สี่ นะครับมันจะพิจารณาว่า host D เนี่ยอยู่บนเครือข่ายต่างกัน และจะมีการใช้ A R P นะครับ request นะครับส่ง packet นะครับไปที่ default gateway ซึ่งก็คือเราเตอร์ตัวนี้ครับอย่างไรก็ตามครับนะฮะเมื่อ host B เนี่ยพยายามที่จะติดต่อกับนะครับ สิบจุดศูนย์จุดศูนย์จุดสี่สี่ ก็คือ host B ต้องการติดต่อกับ host กับกับ host D นะครับมันอาจจะพิจารณานะครับโดยความผิดพลาดว่า host D เนี่ยอยู่ในเครือข่ายเดียวกับมันนะครับแล้วก็จะดำเนินการนะครับอ่าครับจัดส่ง A R P request ไปที่ host D เพื่อขอทราบ MAC address โดยตรง และแน่นอนครับเมื่อ host B นะครับจะจัดส่ง A R P request เนี่ยไปในรูปแบบของ broadcast ออกไปนะครับที่เครือข่ายใน LAN แต่จะไม่แต่แน่นอนครับ broadcast นี่จะไม่มีการไม่มีทางวิ่งข้ามเราเตอร์ได้นะครับไปยัง host D ดังนั้น A R P request นะครับที่ host host B เนี่ยส่งออกไปนั้นจะไม่ได้รับคำตอบกลับมาอย่างแน่นอน และ host B จะไม่มีวันได้สื่อสารกับ host D อยู่แล้วจากตราบจนกระทั่งเราเตอร์นะครับจะเป็นผู้ให้คำตอบแก่ host B เสียเองในนามของ host D ซึ่งการกระทำเช่นนี้ก็คือการทำงานที่แท้จริงของ Proxy A R P ครับเมื่อมีเมื่อ host B เนี่ยมีการส่งเฟรมออกไปนะครับมันจะส่งไปที่ตัวเราเตอร์ซึ่งเป็น gateway ครับเราเตอร์จะมีการจัดส่งนะครับ A R P response นะครับที่มีความเหมือนกันกับ A R P response นะครับตามปกติ Host B จะมีการนำเอาคำตอบที่ได้มานี้นะครับเพื่อในการเพื่อการจัดสร้าง ARP mapping ที่บ่งบอกว่า ไอ พี address สิบ จุดสิบ จุดศูนย์ จุดสี่ จุดสี่สี่ นั้นนะครับได้ map ไปเป็น MAC address ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม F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  นะครับ เก้า จุดเก้า เก้า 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 อันนั้นเองก็คือเบอร์ก็คือเบอร์นี้ครับดังนั้น packet ต่างๆที่ host B เนี่ยจะจัดส่งให้กับ host D จะใช้ MAC address นะครับใน Ethernet frame นะครับที่เป็นนะครับ MAC นะครับปลายทางเบอร์นี้ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะมีการติดตั้ง subnet mask ที่ไม่ถูกต้องก็ตาม host B ก็ยังสามารถคุยกับ host D ได้อยู่ดี เนื่องจากว่าเราเตอร์ได้ใช้ proxy ARP นะครับครับจากภาพนี้นะครับเราก็จะเห็นตัวตัวอย่างการใช้งานนะครับ proxy ARP นะครับจากจากตัวอย่างภาพตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้ก่อนแล้วก็ใช้ Wireshark มาจับดูนะครับ เราก็จะพบว่าครับมีการนะครับมีการติดต่อกันนะครับระหว่าง host B กับ host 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 B กับ host D ได้โดยอาศัยนะครับตัวเราเตอร์ D นะครับเนี่ยทำหน้าที่เป็น proxy ARP นะครับแล้วก็ช่วยให้สามารถสื่อสารกันกันได้ครับมาดูโครงสร้างโครงสร้างของ packet สำหรับ proxy ARP คือลักษณะของ ARP request เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับนะครับ ARP request ปกติโดยทั่วไปสำหรับ proxy ARP แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยมันคือ ARP ปกติคือคือ ARP request ตามปกตินั่นแหละ โดยคอมพิวเตอร์ต้นทางที่ส่งคำร้องขอ ARP request ออกมาเนี่ยจะไม่ทราบเลยว่า ARP response เนี่ยได้มาจากนะครับ proxy แต่แต่กลับไปเข้าใจว่าได้มาจากนะครับคอมพิวเตอร์ปลายทางจริงๆแต่จริงๆแล้วนะครับเราเตอร์เนี่ยนะครับจะเป็นคนจัดการให้ ส่วน proxy ARP นะครับ response นะครับหรือ reply เนี่ยมีความแตกต่างกันเล็กน้อยครับ แต่มีโครงสร้างของ packet เหมือนกันกับ ARP response ปกติทั่วไปครับมาดูรายละเอียดข้างในนะครับ เราสังเกตนะครับว่า ARP นะครับ response ที่ถูกส่งออกมานั้นเป็นแบบ unicast unicast นี่คือหมายถึงเจาะจง เจาะจงนะครับผู้รับปลายทางโดยโดยตรงนะครับ โดยมาจาก MAC address ของ router ไปยัง MAC address ของ host B ครับ ซึ่งค่า opcode นะครับเราเห็นนะครับก็เหมือนเดิมครับนั่นก็คือเป็นการบ่งบอกว่านี่คือเป็น response หรือว่า reply นะครับ แล้วก็ความแตกต่างของ proxy ARP กับ ARP ปกติเนี่ยอยู่ที่ช่อง field นะครับ ตรงที่ว่า sender sender MAC address งั้น sender MAC address แล้วก็ sender IP address อ่าครับ สังเกตว่า sender MAC address นะครับเป็น MAC address นะครับของ router นี่คือ MAC address ของ router ลงท้ายด้วย เก้าเก้า แต่ IP address ของ sender เป็น IP address ของ host D ครับ นี่คือ IP IP address ของเครื่องคอมพิวเตอร์ host อ่า host D ตัว router จะให้ MAC address ของมันนะครับ ส่วน IP address นะครับจะเป็นของอ่า host D ดังนั้น ARP response จะมี MAC address ของ host D อ่าครับนั่นนั่นเอง ครับเอาละครับมาดู การใช้ Proxy ARP กับการใช้ NAT นะครับดูซิว่านะครับ Proxy ARP เนี่ยมีอิทธิพลต่อการใช้ NAT เพียงเพียงอย่างไรนะครับ NAT หรือ Network Address Translation สมมติว่านะครับเรามี Firewall นะครับมี Firewall ที่มี ไอ พี address เป็น เจ็ดสิบสอง จุดนะครับ เจ็ดสิบสองจุดสาม นะครับจุดสี่จุดสอง ครับจุดสี่จุดสอง และในเครือข่ายซึ่งอยู่ในเครือข่าย เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ ครับและตัว Firewall ได้ถูกติดตั้งให้ใช้ Static NAT ซึ่งทำหน้าที่แปลง ไอ พี address นะครับ เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า ให้เป็น สิบจุดสามจุดสี่ นะครับจุดห้าสิบห้า ครับโดยที่ ไอ พี address อันนี้เนี่ยเป็น ไอ พี address ของคอมพิวเตอร์เครื่อง Y ครับซึ่งมี ไอ พี address นะครับเป็น สิบจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า นะครับส่วน host X นะครับฝั่งนี้ ก็จะมีนะครับ ไอ พี address เป็น หกสิบหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้า ซึ่งอยู่คนละฝั่งกันกับ host Y อยู่คนละฝั่งกัน ถ้าหากว่า host A นะครับ host X สมมติหากว่าต้องหากว่า host X เนี่ยต้องการจัดส่ง packet ไปที่ host Y ครับดังนั้น packet จะมี ไอ พี ต้นทางเป็น หกสิบหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้า และมี ไอ พี ปลายทางเป็น เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า ระบบ routing นะครับของตัวเราเตอร์นะครับเนี่ยจะส่ง packet นั้น forward นะครับวิ่งผ่านอินเทอร์เน็ตครับจนกระทั่งเดินทางไปถึงเราเตอร์ C ครับและเมื่อเดินทางนะครับไปถึงเราเตอร์ C แล้วนะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยเราเตอร์ C ต้องการที่จะจัดส่ง packet ที่มีปลายทางอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดศูนย์ สแลช ยี่สิบสี่ และเราเตอร์ C จะมีการจัดส่งนะครับ ARP request เพื่อบ่งบอก MAC address พร้อมด้วย ไอ พี address เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า แต่ว่าอุปกรณ์ที่เป็นเจ้าของ ไอ พี address นั้นก็คือ host Y นะครับซึ่งไม่ได้อยู่บนเครือข่ายเดียวกับเราเตอร์ ก็คือไม่ได้อยู่ในเครือข่ายเดียวกับเราเตอร์ C ดังนั้น host Y ไม่สามารถตอบสนองต่อการร้องขอครั้งนี้ แต่เนื่องจากว่า Firewall เนี่ยได้ถูกติดตั้งเพื่อให้สามารถแปลง packet จาก เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า ไปเป็น สิบจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า และรู้ว่ามันจะต้องรับเอา packet ที่มีปลายทางเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบสองจุดสาม นะครับจุดสี่จุดห้าสิบห้า ดังนั้นมันก็จะสามารถแปลงมันได้และส่งต่อไปยัง host Y ดังนั้น Firewall จะใช้ Proxy ARP เพื่อตอบสนองกลับไปที่ ARP request ของ Router C สำหรับนะครับ ไอ พี address ที่เป็นเบอร์ เจ็ดสิบสองจุดสามจุดสี่จุดห้าสิบห้า ในนามของ host Y ครับนั่นก็คือ Firewall จะมีการใช้ Proxy ARP นะครับเพื่อที่จะดำเนินการนะครับติดต่อกับนะครับ host host Y ได้ โดยใช้ NAT ถ้าหากว่านะครับ firewall ไม่ดำเนินการใช้ Proxy ARP แล้ว NAT จะไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ เนื่องจาก packet ที่ส่งออกมาจาก Router C จะไม่มีวันเดินทางไปถึง firewall ได้เลย ดังนั้นเพื่อให้ NAT นะครับสามารถทำงานได้ตามปกติ อุปกรณ์ที่ทำหน้าที่นะครับเป็น NAT จะต้องใช้ Proxy ARP เพื่อสามารถรับเอา packet เข้ามาแปลงได้สำเร็จ